เจ้าของ เอาเบ็ดปลามาเขาสิใส่เจ้าของใส่ตุ่มกบให้แน่นี่ ได้เงียปลาหมอมาได้มื้อนี้พี่นะ
เอางี้เลยเหรอไม่หวานอย่าว่ากันเด้อทางนั้นน่ะ
<laughs> เออเอาสั้นแหละ เอออย่าเอาโฟมออกเด้อนี่ในตุ่มนะ
เออเออเออ
เอาไปใส่ล่อปลาเอา ยัดไปเลย ไปเอานี่มา ไปลุยเลย ใส่เบิดบอลแล้วหัวนะตุ่มหกเจ็ดหลังนะมันมืดแล้วเด้
ไปหมดแล้วอันนี้หลังสุดท้ายแล้วเนี่ย
เบิดแล้ววะ
แล้วนี่
โอ้มันคือได้หาหมองคือเลยวะใส่เบิ่งเนี่ย เบ้อเข้าท่าเข้าท่า มื้อแลง มื้อแลงเดี๋ยวสิพาลอยมาเบิ่งตุ่มอยู่ดอก
ก็มารับประกันเด้อ
<laughs> มืดๆ <laughs> ไปมื้อเช้าพุ่นละจังมาลุ้นกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมครัวปลาแดกเช้านี่พาพี่น้องมา ยามตุ้มกบ แล้วก็ เบ็ดปลาที่ใส่ไว้ตั้งแต่มื้อแลงวานนี่ครับพี่น้อง ได้เหงือปลาเข็งมาใส่ตุ่มไว้ให้แม่บ้านผมเอ้ยให้แม่บ้านผมดอกเป็นผู้ใส่อ่ะผู้เพิ่นเคยหมานไปย่างออกก่อน <laughs> ไปยามก่อนเลยผู้ใส่ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งตุ่มกบนำกันว่าสิหมานบ่เช้านี้ หลังแรกบ่ <laughs> ลุ้นกันหลังแรกเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวส่องก่อน
ว่า สิมีโตบ่เด้อ
เหมือนจะเงียบเงียบ
สำหรับเหงือปลาเข็งนี่ เป็นมิดๆย่านบ่มีหยังอยู่อุ้ยนั่นเด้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 เต้นอยู่ยุ่มยุ่มยุ่มอยู่ปากนั่น <laughs> มีโตอยู่ครับพี่น้องหลังนี้เห็นแล้วผมเห็นแล้วแต่ว่าเบิ่งกันนะเป็นจังได <laughs> โตครบเป็นจังไดกู
ไหนอ่ะยังไม่เห็นเลย
<laughs> บ่เห็นบ่
ว้า
เห็นยังนี่นี่
เขียดอีโม
เฮ้ยเบิ่งโตกบนะครับพี่น้อง โอ้เป็นแต่สะอ่อนครับพุ่นนะ ใหญ่ก็เขียดอีโมจักหน่อย ไปเอาใส่ข้าไว้แล้วปลาเข็งยังไม่ได้ตายอยู่ เออเอาใส่ไว้ข้าตุ่มนี่ละ ไปรุ่นหลังต่อไปเลยครับพี่น้อง หลังนี่คือจัง น้ำแห้งเบิด น้ำแห้งเบิดแต่ว่าเห็นห้อยตีนกบเด้อครับพี่น้อง โอ้
ปูหรือเปล่า
ย พอมีหยัง แต่ว่าเห็นห้อยตีนกบครับพี่น้องนี่ แต่ว่าย่านเป็นน้ำแห้งก่อนอยู่ กบบ่เข่าเลย อุ้ยบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น อุ้ยเข่าอยู่เข่าอยู่ครับพี่น้อง ได้กบหน่อยคือกันเด้อโอ้ยตัวนี้ไข่อยู่ครับพี่น้อง ไข่ก็เขียดอีโมจักหน่อยเห็นบ่เด้อ เอา หลังนี่
<laughs> ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้
เอายังว่า ยังถือว่า ได้เห็นกบอยู่ล่ะครับพี่น้อง รอบใดก็รอบนั้นเนาะกบเพิ่นก็ได้โอ้ย เป็นไดหัวหน้าหลังนี่ คือจังมีซีดีแท้
อุ้ยอุ้ยเหมือนมีรอยตีนเลย
อุ้ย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 อีหยัง มีห้อยตีนบ่
เนี่ย มันใช่ป่ะเนี่ย
โอ้ยห้อยอีกระปู
อ้าว
มิดซีรีปานนี่มันสิมีหยัง ฟ้าวบ่หัวหน้า
อุ้ยมี
เฮ้มีบ่มีกบบ่
เอ้
เฮ้ยโอ้
ย ตัวดีด้วยไข่
อุ้ยจักโตอุ้ย
ตัว ว้าวสองอุ้ยสาม
สองสามโตใส่ขึ้นมาเบิ่งเนี่ยโอ้ยคือสิหมานแต่หลังนี่
เดี๋ยว
แต่ว่าแห่งโตบ่ใหญ่หรอครับพี่น้อง ซ้ำเขียดอีโม่
ใหญ่อยู่นี่ยังไง
แม่นบ่ใหญ่อยู่บ่ อีอ๋อมีตัวใหญ่ตัวนึงครับพี่น้องแล้วก็ตัวน้อย
อันนี้น้องอีโม
อุ้ยเห็นยังบ่นั่นหลายๆนั่นเห็นยังเอ้ย
อันนี้พี่อีโมอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ตกใจอ่ะ
ทีมตุ่ม
ย่านเนาะ
มีบักหลายๆอยู่
เอา
ในตุ่มครับพี่น้องเฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้มึงแน่นั่น หลังหมานบ่มเด้อหลังนี่
เดี๋ยวเอาไปก่อนค่อยว่ากัน
เอาไปเลยบ่
เอาไปก่อน
เอาไปเบิดตุ่มเลยบ่ จังว่ากันเนาะ มันบ่แม่นงูไอ้นี่หรอกครับพี่น้องงูป่าซื่อๆ
เอาคงก็ญาติเนาะ
งูป่าก็ย้านคือเก่าล่ะว่าซั่น หลังอีกหลังนึงอยู่แจทั้
ไปอีก
งหนองน้ำ จังได๋น้ำก็ท่วมหมดแล้ว มัน น้ำท่วมหมดแล้วบ่ อ๋อบ่ได้ท่วมบ่ได้ท่วม เบิ่งผิดพุ่น บู๊ยเพิ่นปก คักปกแน่ฮึ อิหยังเกินอิหยังเต้น บ่แม่น
มีรอยเท้าปะ
บ่ปลาเข็งเต้นแล้วว่ามันกบ เดี๋ยวลองไปเอาเบิ่งแหน่ อิหยังบ่
มีเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีบ่มีบ่ มีโตบ่
มีใช่หรือเปล่าวะ
แม่นบ่บ่แม่นปลาเข็งบ่
หรือว่าตาลายวะ
เห็นปลาเข็งได้เต้นเมื่อกี้นี่
เอ้ ยเดี๋ยวดูอันนั้นก่อน
เปิดให้เบิ่งแหน่เปิดออก
อุ้ยสอง
สองบ่โอ้สิประมาณแท้ โอ
เอ้ยไม่เห็นมีรอยเท้าเลยแล้วมีอันนั้นปะ
้มีอีหลี จับขึ้นมาเบิ่งทีล่ะ
เอ้ยสองหรือสามวะ
โอ้บ่แม่นสามบ่สามคือกันครับพี่น้องหลังนี่ เอาแม่นบ่สามตัว
สาม
สามตัว
ไม่มีอันนั้นเนาะ
ตัวซ้ำกันล่ะครับพี่น้องมึงแน่นี่
เดี๋ยววางดีๆกัน
มึง ตัวโอ้กบกับกบ กบปีนี้ครับพี่น้อง
เฮ้ยไข่อยู่เด้
แต่ว่าก็ไข่อยู่พี่
ข่าวตั้งหลาย
ใหญ่ก็เขียดอีโหจักหน่อย ตัวกบเปิ้นนั่นเฮ้ยคักแน่อยู่ เฮ้ยเสียวออกเลยบ่ฮึ
ยังไปก่อนไปก่อน
จังได จังเอารวมไว้จังเอาออกทีเดียวเนาะ ไป
จ้ากันที่จับ
เหลืออีกหลังนึงครับพี่น้องตุ้ม6-7หลังนี่ล่ะ เพิ่นถือเอาแต่หลังถือเด้ครับพี่น้อง หลังบ่มีหยังนี่ผมเพิ่นให้ผมถือเด้อ ผู้เพิ่นใส่หว่า เดี๋ยวมาลุ้นหลังสุดท้ายเดี๋ยวลุ้นตุ่มกบแล้วก็ไป ลุ้นเบ็ดปลาครับพี่น้องบ้านนี้เบ็ดปลาบ่ค่อยมีหวังดอกเพราะว่า ใส่เงียปลาหมึกไว้ครับพี่น้องลองทดลองเหยื่อ จังได๋หัวหน้า
ไม่รู้เป็นเงียบ
บ่มีหยังเลยบ่ เป็นมิดๆบัดนึงอู้ย่านบ่มีหยังอยู่ครับพี่น้องหลังนี่ เป็นมิดๆเนาะ หลังสุดท้าย
นี่
ฟ้าวจ่อยหลังซะอุ้ยจังไดตุ่มก็เปิดจังซั่น
เฮ้ย ทำไมอะปลาหมอเหรอ
อู้ บ่แล้วกบนี่เราดิ้นออกนะ
เอ้าเหรอได้ด้วยเหรอ้
อุ ย ฟ้าเงียบบ่ค่อยดีครับพี่น้องนั่น
เฮ้ยนี่
อุ้ยเปิด
อุ้ยเปิดสองข้างเลย
โบ ย
เปิดสองข้างเลย
กบออกเบิดแล้วครับพี่น้อง อีเรียกว่าหยัง ฟ้ามันเปิดแล้วก็ <laughs> มันจังไดบุกบมันมุดออกได้ครับพี่น้องใส่ซ่องให้เบิ่งแหน่พี่นะ
ว้ายสองข้างสองข้างเลย
พี่
อันนี้เปิดบักใหญ่นี่เอ้
เบิ่งเซิงเลยพุ่นน่ะหูบักใหญ่หนึ่ง
ย
แสดงว่า กบมันหมุนออกแล้วครับพี่น้องถ้ามันบ่หมุนออกฝามันบ่เปิดปานนี้ อู้ยเสียดายเสียดาย บักใหญ่ๆบ่ได้จ้อยได้แต่บักน้อยๆแน่ๆ เก็บเอาเก่ง
<laughs>
สิปลดกบใส่ถุงผ้าแยงก่อนบ่
ไปลงๆตรงนั้นก่อน
ไปหม่องแจ้งๆก่อนบ่ <laughs> เดี๋ยวปลดกบใส่ไอ้ถุงผ้าแยงไว้ก่อนครับพี่น้องจังไปลุ้นเบ็ดปลากัน อันนี้บ่ เดี๋ยวมาแนวมาใส่ปลาเข็งเนาะ เอาหลังที่มันบ่มีงูก่อน
ใส่ อันนี้
อันไหน
ป้าหมอก็เอาใส่นี้ไป
หลังบ่มีงูโตบ่ใหญ่
เอาฟางไว้ใส่อุ๊ย ถุงไม่มีรูนะ หมดแล้วเหรอ
เบิดแล้ว <laughs> ตัวนี้แหละครับพี่น้องตัวใหญ่สุด <laughs> กบที่ได้มา
ว่าหลายตัวมันก็หายไป
ตัวที่มันออกน่าสิเป็นบักเอฟใหญ่เลยแหละครับพี่น้องใหญ่กว่าอยู่แล้วล่ะแต่มันมุดออกบ่ได้ดอก
ใหญ่กว่านี้อีกคิดว่า เพราะว่า มันเบน
มุดจนฝาแงบเปิดเลยครับพี่น้อง
เอายัง
เอา ใส่นับเบิ่งในจักตัว เดี๋ยวจักตัว
ไม่รู้อะ
เบิ่งครับพี่น้องผลงานเช้านี้เบิ่ง
เท่าไหร่ หนึ่งสาม
ถ้าแม่นกบใหญ่นี่ผมว่ามันสิ
สี่ห้าหกเจ็ดแปด แปด
8ตัวครับพี่น้อง
แปดตัวนู่นน่ะถ้าได้ไซส์เมื่อกี้นี้หมดนี่เว้ย
แง บ7 หลังได้กบ8ตัวแต่ว่า <laughs> เบิ่งตัวกบนะครับพี่น้องว่ามันเขียดอีโมใหญ่กว่าเขียดอีโมจักหน่อยมีกบใหญ่อยู่2ตัวครับพี่น้องที่เหลือคือ <laughs> เขียดอีโมน้อยทั้งเบิดเลย <laughs> เอ้าก็ถือว่า <laughs> ยังหมานอยู่ล่ะครับพี่น้องเนาะพอแล้วง่ายอยู่เนาะ
อืม
เฮ็ดกินเที่ยเดียวเท่านั้นซ้ำ ไปเดี๋ยวไปรุ่นเบิ่งเบ็ดปลาครับพี่น้องเพียหมาน หลังแรก มิดซีรี ย่านบ่คืออยู่ครับพี่น้องเนี่ย ปลาหมึกนี่ เป็นเทื่อแรกที่ลองใส่เบิ่ง โอ้ เหงื่อยังบ่ได้หล่อนอยู่ <laughs> อุ้ยคักแน่อยู่เด้อ ใครอยู่ได้ กบไปกินง่ายแล้ว โอ้หลังใดหลังนั้นเด้อเนาะบัดนี้ เอ้ยบ่หมานคือผู้ใส่ตุ่มกบเอ้ย <laughs> นี่ สู่ผู้ใส่ตุ่มบ่ได้ หลังสุดท้าย โอ้ยมิดจนหลังสุดท้าย เหงื่อยังคือเก่าอยู่ เฮ้ย เบ็ด20หลัง บ่เห็นป่าพ่อตัวครับพี่น้องโอ้ยบ่ผ่านกันเรื่องเงียปลาหมึกนี่สู่ผู้ใส่ตุ่มก็บ่ได้ผู้ใส่ตุ่มใส่อยู่
สี่ผลงาน
<laughs> ใส่อยู่7หลัง7หลังแล้วง่ายแล้วง่ายย้อนพุ่นแล้วได้ครบอยู่8ตัวแม่นบ่ <laughs> เอ้าถือว่าก็ยังหมานคือเก่าแล้วบ่หมานอันนึงก็หมานอันนึงเนาะ <laughs> ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปหาเฮ็ดหยังกินง่ายกันก่อนไป พี่เด้อครับพี่น้องกบ8ตัวซับแล้วก็ว่ามันได้ ถ้วยใหญ่หนึงอยู่นั่นล่ะที่เด็ดอยู่พี่ผักนี่หาบ่ได้หลายปานใดครับพี่น้องพี่ หาเก็บเอาน้ำข้างหัวแถวนี้พี่ที่เด็ด ไอ้ใบผักสุปอยโอ้เหียแล้วแห้งหน่อยอยู่ ตอนนี้แม่บ้านผมกำลังสิ ปรุงเครื่อง สรุปเฮ็ดหยังกินก่อน
อ่อม
อ่อมหมูสั่นครับพี่น้องแกงอ่อม
แกงอ่อม
นี่ ตอนนี้เพิ่นกำลัง ปรุงเครื่องอยู่ ตำตะไคร้ตำ หัวหอมมีหยังแหน่บุนี่ยัดลงไปข้าวเบียร์พร้อม
อุ้ยอุ้ยลืมของแซ่บ
ขาดบ่ได้อิหยังล่ะ
ลืมของแซ่บนี่
<laughs> ผงนัว ผงนัวเต้าลงไปปูนเป็นแต่หัวโลนอยู่นี่
นี่แหละแนวแซ่บ
จวดลงไป น้ำเดือดแล้ว จวดลงโดดไปยัง
เอาลงไปปะ
อ้าว จวดลงไป กินง่ายๆเนาะตอนนี้ ก็สิใกล้ๆสิเที่ยงแล้วครับพี่น้องกว่าแม่บ้านผมสิ
<laughs>
คั่วกบหาผักแล้ว
เอาผักลงเลยปะ
เอาลงเลยบ่
มันจะได้เปื่อยๆ
เอา จวดลงไป
เลยหม้อปะ
ฮะ
เลยหม้อไหม
บ่เลยดอก เลยหม้อจังได๋ผักซ้ำนี่แต่ผักหลายกว่านี้ก็ เอาลงมาแล้วเนาะ เอา เรียบร้อยแกงอ่อม
ปิดฝาเลยเด้
ปิดฝาเลย ทาครับพี่น้องบาดนี้ทากบสุกก็แม่นใช้ได้ โอ้ยผมว่าน่าจะสุกแล้วล่ะครับพี่น้อง เอาเลยดีกว่า แต่แกงอ่อมนี่บ่โดนดอกเบ้อ ควันหุยๆคือเก่า
ได้แล้วเหรอ
คิดว่า
อุ้ยมันจะล้นถ้วยได้ล่ะ
ล้นแล้วน่าจะสุกแล้วเนาะผักเปื่อยเบิดแล้วเนาะ
ถูกแล้ว
กบกับตัวน้อยๆนึง
<laughs>
สิให้เทขึ้นสิตักเอาตักเอาดีกว่ามันสิล้นจานกินบ่เบิดดอก โอ้บรรยากาศนี่โคตรได้เลยครับพี่น้องช่วงนี้ นี่ตักกินกันอยู่เถียงนาเลยแหละบ่ต้องเข้าบ้านกันเลยมันเถาะ
พอยัง
เดี๋ยวเทน้ำก่อนจักหน่อยเอาซ้ำนั่นบ่
อืม
เอาเทน้ำจวดลงไป ผู้อันนี้ไว้กินแลงต่อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อบาดนี้กินข้าวง่ายนำกันเด้อเดี๋ยวขอ
เที่ยง
<laughs> ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงแล้วล่ะครับพี่น้องขอซิมก่อนเด้อ โอ้ ในบรรยากาศ
แซ่บอยู่
มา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 แซ่บๆครับพี่น้อง
แซ่บหรือหิว
หิวพร้อมละจนสิเที่ยงแล้วเนาะ หิวจนเลยหิวละ
ไม่ได้เด้ของแซ่บ
กินข้าวแล้วเดี๋ยวสิพาไป เอาเนื้อขี้แดงไปซิดปลาขาวอีหวย เอามา ไว้ใส่
ใส่ใส่ตุ้มต่อ
เอาไว้ใส่จุ่มต่อ ตัวยามนี่ยามหัวลมออกก็ต้องใส่จุ่มกบตัว
ติดใจกบซะแล้วสิติดใจใช้ค่อย
ของเป็นผู้ใส่ให้เรานะ ช่วงนี้ คนหมานเบิดแล้ว
แซ่บเนาะ เนื้อนิ่ม
เป็น น้ำตัวหน่อยบ่คือมันเลยแซ่บแซ่บน้ำตัวหน่อย
อืม นิ่ม นิ่มนุ่มอ่ะ
รอบหน้าตัวใหญ่ๆเขาปล่อยถิ่มแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนละครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เบิ่งมาจนจบคลิปนะครับผม ไปะพ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละครับพี่น้อง
นี่ไงอีกอันหนึ่ง
ทำไม ทำมา
อืม